สวัสดีครับผม วันนี้ครูก็ มาพร้อมคลิปที่ 1 2 3 4คลิปที่ 4 แล้วนะครับ เราผ่านหัวข้อเรื่องของการนับ factorial การเรียงสับเปลี่ยนแบบเส้นตรงนะครับ วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อในเรื่องของการเรียงแบบวงกลมนะครับนิดเดียวนิดเดียวต่อเนื่องไปจาก งวดที่แล้วครับที่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนอย่าลืมไปทำใบงานนะครับใบงานใน Live Worksheet นะครับที่อยู่ในลิงก์ แอปไกลที่ครูส่งให้นะครับว่าจะต้องไปดำเนินการ เพื่อเก็บคะแนน 10 คะแนนแต่ละใบกิจการครับ 10 คะแนนนะครับ ก็คือ นี่เลยนะครับเส้นตรงอันนี้ครูขออนุญาตเปลี่ยนหน้าตาก่อน ครับ นะครับ มาแล้วนี่แหละที่เรียนไปทำนะครับอันนี้เป็นข้อสอบแบบ ข้อกานะครับหนึ่งก็เลือกตอบนะครับเลือกตอบเลือกตอบส่งนะครับ4ข้อเองง่ายๆนะครับไปทำมานะอ้าวเราขึ้นหัวข้อต่อไปเลยนะครับเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนแบบวงกลม วงกลมในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวงกลมแบบนี้อย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นนั่งสี่เหลี่ยมแบบนี้หรือนั่งทานข้าวนะครับหรืออาจจะ ประชุมหมู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นอะไรก็ช่างขอให้เป็นเส้นปิดว่างั้นเถอะนะครับไม่ใช่มันจะต้องเป็นวงกลมอย่างเดียวให้ถือว่าเป็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมดนะครับ ต้องรู้จักเลยนะครับ1บอกเลยว่าทำไมถึงต้อง มีคำว่า n ลบ1 fact เหตุผลเพราะว่าหัวท้ายเราไม่มีไงถ้าเป็นเส้นตรงเนาะเส้นตรงเนี่ยเราจะรู้ว่าคนนี้อยู่ข้างหน้าคนนี้อยู่ข้างหลังแต่ถ้าหากว่าเป็นวงกลมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราดูไม่ออกนะครับว่าใครอยู่ข้างหน้าข้างหลัง หรือว่าใครเป็นคนแรกเพราะว่าคนแรกคนสุดท้ายเป็นคนเดียวกัน เราเลยดูไม่ออกนะครับนี่คือใช้งานต่อไปข้อที่2ในรูป3มิตินะครับแผนภาพ3มิติก็คือพวงมาลัยพวงกุญแจคือสามารถพลิกซ้ายพลิกขวาได้ นั่นแสดงว่าเราจะต้องหาร2ด้วยกับการมองด้วยนะครับ แต่ถ้ามีคนเท่ากันนะครับมีคนเท่ากันให้เรียงนะครับให้เรียงสลับกันเนี่ยให้คิดเป็นลำดับแรกนะครับให้เอา ถ้าเป็นชายหญิงเนี่ยนะเอาผู้ชายมาเรียงก่อนนะครับวันผู้ชายมี5คนสมมติผู้ชาย5คน ก็ผู้ชายเนี่ยจะต้องกลายเป็นว่าเอามาเรียงเป็นวงกลมก่อนก็กลายเป็น5ลบ1ก็เลยกลายเป็น n ลบ1 fact นะครับตามตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเจอโจทย์ค่อยว่ากัน เจอโจทย์ค่อยมาว่ากันนะครับหมายเหตุครับ3มิติมีอะไรบ้างกับพวกกุญแจกำไลลูกประคำคือที่มันสามารถพลิกและมองไปได้นะครับ นี่แหละนะอ้าวเรามาเริ่มดูข้อที่1เลยอ้าวข้อที่1นะครับ จัดชาย 6 คนหญิง 6 คน ผู้ชายก็คนผู้หญิงก็คนรวมกันเป็น 12 คนรวม 12 คนนะครับไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมนะครับโดยยืนรอบกองไฟก็เป็นวงกลมใช่ไหมพันข้อ 1 ตอบเลยครับว่า 12 คนแต่ว่าต้องลบออก 1 จึงเป็น 12 ลบออก1 factorial จึงตอบ 11 fact วิธีถามว่าต้องคำนวณไหมไม่มีทางครับเพราะว่าเราไม่สามารถคำนวณได้ขนาดนั้นก็ตอบติด factorial ไว้แค่นั้นนะครับต่อไปนะครับถ้าให้ยืนสลับถ้าหญิงยืนสลับชายเธอจะเอาใครมายืนนั่งก่อนก็ได้นะครับยืนก่อนก็ได้นะเจ้าชายก่อนหรือหญิงก่อนก็ได้แต่มันเท่ากันเนาะอ่ะเราคำนวณเอาชายมาก่อนผู้ชายมีกี่คนผู้ชายมี6คนผู้ชายคำนวณก่อนนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามีอยู่6ลบออก1 fact และจะเหลือช่องว่างนะครับ <coughs> อาจจะมองไม่เห็นชัดเจนเขียนให้ดูเลยผู้ชายนะครับมี6คน1 2 3 4 5 6ผู้ชาย6คนนะครับเป็นของทั้งหมด6สิ่งมาเรียงเป็นวงกลมนะครับเรียงเป็นวงกลมเราก็ใช้คำว่า n ลบ1ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ผู้ชายจึงเป็น6ลบ1 factorial ก็เป็น5 fact ยังไม่เสร็จครับเพราะว่าคนมี12คนใช้ไปแล้ว6คนผู้หญิงมีตำแหน่งให้มายืมมี1ช่อง1 2 3 4 5 6เป็นช่องว่างนะครับเป็นช่องที่เอามาวางได้เลยก็คูณ6 fact เข้าไปเลยนะครับคูณ6 fact เข้าไปเลยเพราะฉะนั้นข้อ2จึงตอบ5 fact คูณ6 fact ซึ่งก็จะพ้องกับข้อ 3 นี่เลยนะครับข้อ3นี่เลยนะว่าถ้าหากว่าเป็นของการสลับให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับอธิบายทั้งวิธีแล้วก็สูตรลัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับไปดูตัวอย่างที่2เลยจัด7คนนั่งประชุมนะครับนั่งประชุมแบบโต๊ะกลมมีคนทั้งหมด7คนครับก็ตอบ7ลบ1 factorial 7ลบ1ครับแหมก็ตอบ6 fact นะครับ6 fact พอจะคำนวณได้อยู่มั้งครับคือ720นะครับตอบข้อ4ได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับทันไหมครับต่อไปข้อที่3มีหนังสือภาษาไทยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อย่างละ3 3 3นะครับซึ่งแตกต่างกันแตกต่างกันนะครับโอเคแสดงว่า3เล่มนี้ก็ขนาดหรือเนื้อหาคนละเรื่องกันนะครับในแต่ละวิชาภาษาไทย3เล่มก็ต่างกันวิทยาศาสตร์3เล่มต่างกันคณิตศาสตร์3เล่มก็ต่างกันเอามาเรียงเป็นวงกลมเรียงไงเป็นวงกลมโดยให้วิชาเดียวกันอยู่ติดกันวิชาเดียวกันอยู่ติดกันนะครับวิชาภาษาไทยวิชาวิทยาศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์ก็1เขียนเป็นวงกลมให้ดู ไม่กลม ไม่กลมเอาใหม่ กลมนะ สไทยมา 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เล่มจับมัดเป็น 1 สิ่ง วิทยาศาสตร์ 1 2 3 จับมัด 1 สิ่ง วิทยาศาสตร์ 1 2 3 จับมัดอีก 1 สิ่ง กลายเป็นของทั้งหมด 3 สิ่งนะครับ3 สิ่ง 3 สิ่งก็ เป็นวงกลม ส่งผลให้คำนวณมาก็เลยกลายเป็น3ลบ1 factorial เป็น3ลบ1 factorial นะครับปรากฏว่าในเนี้ยมันสามารถสลับไปมาได้ก็เลยคูณ3 fac ในนี้ก็สลับได้เหมือนกันเพราะมี3สิ่งแตกต่างกันก็ต้องคูณอีก3 fac ในนี้เช่นกันนะครับก็เป็น3 fac นะครับ3 fac นี่เป็น6นะครับก็เป็น6คูณ6คูณ6นะเป็น216 216 3ลบ1เป็น2 2 fac คือ2ครับ2 fac คือ2ก็คูณกันออกมาเท่ากับ4 3 2ต่อข้อ3นั่น ครับ เสร็จเรียบร้อยนี่คือ การเรียงวงกลมนะครับแค่ถ้าเป็นวงกลมลบออก1ส่วนที่เหลือก็คำนวณเหมือนเดิมเหมือนกับติดกันก็นับเป็น1สิ่งเหมือนกับงวดที่แล้วนะครับก็คือการเรียงเส้นตรงไปดูตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่14ตัวอย่างที่4ครับครอบครัวมีพ่อแม่และลูกอีก3คนฉะนั้นครอบครัวนี้มี5คนนะครับพ่อ1คนแม่1คนนะครับตามธรรมชาตินะพ่อ1แม่1ลูกอีก3บวกกันเป็น5คน จัดคนทั้งหมดนั่งรับทานอาหารรอบโต๊ะกลม ได้ทั้งหมดกี่วิธีถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับตอบเลย5ลบ1เป็น4 fac จบแต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่า เมื่อ กำหนดลูกไอ้เจ้าคนเล็กนะ <laughs> เจ้าคนเล็ก ลูกคนเล็กนี่นะครับต้องนั่งระหว่างพ่อกับแม่อ้าวนั่งเลยทางนั้นเอา โต๊ะทานข้าวบ้านเรามาวางนะครับกลมไม่กลมก็แล้วแต่ นะครับ ไอ้ลูกคนเล็กครับนี่แน่ นั่งเลย ต้องนั่งตรงไหนระหว่างพ่อกับแม่แสดงว่าพ่ออาจอยู่ตรงนี้แม่อาจอยู่ตรงนี้ ที่เหลืออีก2คนนั่งมองหน้ามันไป นะครับ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเป็นแบบนี้ ครับ แต่ ตรงนี้ ต้องจับมัด ทำไมอ่ะเพราะว่า เจ้าคนเนี้ยอยากนั่งตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่เจ้าคนเล็กเนี่ยนะ เราก็เลย fix มันเข้าไปเลยนะครับ fix ไปเลยว่าตรงนี้ห้ามขยับนะแต่2คนเนี่ยสลับได้นะ สลับครับจากแผนภาพเนี่ยจะเห็นว่าตอบไปแล้วครับว่า2 fac 2 fac ตัวนี้มาจาก พ่อสลับกับแม่นะครับ คูณอีกนะครับคูณใครคูณ2คนนี้ครับสลับกันไปมานะครับอีก2 fac ลูกอีก2คนนั่นแหละนะครับ ส่วนไอ้คนเล็กนี่ฟิกไปเลยนั่งอย่างนั้นแหละเอาแต่ใจดีนัก <laughs> จึงตอบ2คูณ2 2คูณ2ก็เลยตอบเท่ากับ4วิธีมีคำตอบไหมนะเขาตอบข้อนี้ครับนี่ตามนี้ครับ ต่อไป ตัวอย่างต่อไปครับตัวอย่างที่5มะม่วง5ต้นชมพู่2ต้นรวมเป็น7ต้นนะครับ ซึ่งแต่ละต้นก็ธรรมดาต้นมะม่วงมันมีต้นแฝดนะครับ ขนาดมะพร้าวยังต้นเดี่ยวขึ้นไปยังไม่เหมือนกันนะครับ นำต้นไม้ทั้งหมดมาปลูกนะครับ รอบสนามหญ้ารอบสนามหญ้าแสดงว่าก็เป็นวงกลมสิเนาะสนามหญ้าหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมก็ช่างนะครับไม่รู้นะเราถือว่าเป็นวงกลมเหมือนกัน นะครับโดยมีเงื่อนไขให้ต้นชมพู่2ชนิดติดกันอ๋อติดกัน มะ1มะ2มะ3มะ4มะ5แล้วก็ชมพู่1 2แล้วกันนะครับอ้าวชมพู่1ครับชมพู่2ติดกันไปจับติดกันครับมัดเลยปั๊บ มัดไปอ้าว ให้มัดนะครับมัดติดกันเรียบร้อย เพราะฉะนั้นจากแผนภาพต่อไปแล้วครับ2แฟก ครับว่าไม่เป็นวงกลมนะครับอันนี้จากมัดก้อนนี้มองเป็น2แฟก ต่อจากนั้น มะม่วง1ต้นมะม่วง2ต้น3ต้น4ต้น5ต้นนะครับ ดังนั้นตอนนี้เรามองเป็น1ก้อน2ก้อน3 4 5และก็6ก้อนนะครับเรียงเป็นวงกลมอยู่6ก้อน วงกลมนะและฉะนั้นแสดงว่าก็ต้องกลายเป็น6ลบ1แฟกนั่นเองนะครับก็เลยเป็น2แฟกคือ2ครับ6แฟก6ลบ1แฟกกลายเป็น5เป็น120ก็เลยตอบ240นั่นเอง240นะเอา2คูณ12เป็น24 0 1ตัว240โอเคเป๊ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายจากข้อที่ผ่านมานะครับ ทะเลาะกันเดี๋ยวโจทย์มีการทะเลาะกันแต่อันเนี้ยต้นไม้ทะเลาะไม่ได้ให้จับชมพู่แยกกัน นะครับคิดแบบนี้คิดยากนะครับ เพราะการแยกกันเนี่ยนะครับการแยกกันเนี่ยเราไม่รู้ว่า เจ้าต้นชมพู่เนี่ยนะครับคำว่าแยกเนี่ยอยู่ช่องนี้ก็ได้ก็แยกกันแล้ว นะครับ นะ หรืออาจจะมาอยู่ ช่องนี้ก็ได้ช่องไหนก็ได้นะครับทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นมันมีวิธีหลากหลายมากนะครับหลากหลายมาก ดังนั้นเนี่ยคำว่าแยกกันคิดไม่ได้ คิดได้ไม่ได้แต่ว่า นานมากกว่าคิดได้นะครับเราก็เลยคิดแบบอย่างนี้ครับถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะ ถ้าโจทย์ถามแยกกันหรือทะเลาะกันนะ ได้มาจาก เอาทั้งหมด ลบติดกัน นะครับที่เหลือก็แยกกันตามสบายเองนะครับ ว่าแล้วก็ ทั้งหมดคืออะไรก็คือ ต้นไม้ทั้ง5ต้นนั่นแหละต้นไม้ทั้ง5ต้นเลยนะ5ต้น5บวก2เป็น7 7ต้น7ต้นก็เป็น7ลบ1 factorial นะครับ ลบด้วยที่ติดกันก็คือจากตัวอย่างที่5นั่นแหละคือ2คูณ6 fac 6 fac ไม่ใช่6 fac นะครับเป็น ลบ1เดี๋ยวข้อนี้ทำให้ดูแบบลักษณะคล้ายๆว่าลบแบบ factorial ก็ได้นะจะได้เป็นอะไรเป็น6 fac ลบด้วย2คูณ5 fac นะ เราจากลด กินได้6 fac ก็ได้แล้วนะ5 fac ก็ได้นะแต่ว่าครูจะพา คำนวณแบบมี factorial ติดนะครับก็จะได้เป็น6คูณ5 fac ลบด้วย2คูณ5 factorial เพื่ออะไรเพื่อจะให้เห็นว่าฝั่งข้างหน้าก็มี5 fac ด้านหลังก็มี5 factorial นะครับพอมี5 factorial เสร็จนะครับ เราก็ดึงตัวร่วมนะดึงใครก็ดึงตัวนี้ออกซะนะครับจึงได้ออกมาเป็นในวงเล็บมี6ลบ2คูณ5 fac หรือตอบเท่ากับ4คูณ5 fac ก็คือ120ตอบ480นะครับ12 4 48ครับ จบเรียบร้อยหรือ ถ้าจะไม่คิดแบบรูปแบบการติด factorial แต่แรกนะครับเราสามารถคิดใหม่ก็คือ6 fac 6 fac เท่าไหร่720ลบด้วย2คูณ5 fac เท่าไหร่240ลบกันมาเลยนะครับลบกันมาเลยนะ0 12 8 6 6เหลือ4ตอบ480เป๊ะนะครับเอาแบบนี้ก็ได้นะครับได้แล้วเรียบร้อย จบแล้วนะสำหรับเรื่องของการ เรียงสับเปลี่ยนแบบวงกลมนะครับนักเรียนไป ทำใบงานนะครับไปเติมคำตอบดูนะครับใน Live Worksheet นะครับในลิงก์แอปไกลต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม